ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยรอบพิเศษของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ 14 กันยายน 2566 แนวทางวันนี้วิ่งรูด 4 กับ 8 ฟัน 4 เจาะ 42 43 และ 45 82 และ 83 ฟันขาด 46 ชุด 3 ตัว 0 4 6 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ